สองคนมี คำถามอะไร มีเรื่องอะไรจ๊ะ
ไม่มีค่ะหนูมาทำบุญให้คุณพ่อพอดีว่าคุณพ่ออยู่ต่างประเทศ
พ่อเธออยู่ประเทศอะไรจ๊ะ
อยู่อเมริกาค่ะแล้วก็ดูคลิปหลวงพ่อแล้วก็เลยให้
พ่อเธอเป็นคนสั่งเธอมาเหรอ
ใช่
โอ้โห ถึงขนาดพ่อต้องสั่ง
นี่พ่อก็อยู่ในโทรศัพท์ด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรพ่อเธอส่งเธอมา
ก็อยากทำบุญค่ะอยากทำบุญวันเกิด
ของพ่อของเธอ
ใช่ค่ะ
ของพ่อ
ของป้าหนู
ของพ่อเธอ
ใช่
ช่วยมาทำบุญให้ที
ใช่ค่ะ
ในฐานะตัวแทน
ค่ะ
สาธุแล้วเขามีคำถามอะไรในใจ
สาธุค่ะ มีน่าจะ ป๊าป๊ามีคำถามอะไรในใจไหม
มีอะไร
อ๋อ ไม่มีคำถามครับเพียงแต่อยากอนุโมทนากับหลวงพ่อชอบหลวงพ่อ ที่พูดกับเจ้ากรรมนายเวร
เธอ translate อีกทีหนึ่ง
คือชอบแบบ คือถูกใจใน คำเทศนาของหลวงพ่อ ก็เลยติดตามเกือบทุกคลิปอะครับดูเกือบ
อายุให้เขาแปลก่อน
ดู
อ๋อคือพ่อบอกว่า รู้สึกถูกใจในคำสอนของหลวงพ่อค่ะ แบบว่าถูกจริตใช่ค่ะถูกธรรมะถูกใจในธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกใจธรรมะ แล้วมีอะไรเป็นคำถามอีก
แล้วมีอะไรเป็นคำถามไหม
ปฏิบัติธรรมอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่มีพอดีวันเกิด
ปฏิบัติธรรมอยู่ไหม
ก็สวดมนต์ อยู่ครับ
สวดมนต์อยู่ค่ะ
สาธุ
สวดมนต์ภาวนาครับสวดมนต์ภาวนา
สาธุ
อยากกลับ
สวดมนต์ภาวนา
จะได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่
กลับไปแล้วก็ จะเข้าไปอยากเข้าไปถือศีลที่นี่ครับ
เดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วจะเข้ามาถือศีลค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะป๊า
ก็ขออวยพรให้ ชีวิต ครอบครัว และของโยมมีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสสติปัญญาแหลมคม เป็นผู้มีบุญบารมีในที่สุดให้สำลิดผลสำเร็จทั้งทางโลกอันสูงสุดและทางธรรม ได้เป็นอริยบุคคลเข้าสู่มรรคผลนิพพานด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
ค่ะแล้วก็พอดีว่าหนูกำลังจะเปิดร้านอาหารค่ะ สิ้น สิ้นเดือนนี้วันที่28จะมาขอพรหลวงพ่อ
อาหารประเภทอะไร
ปิ้งย่างค่ะเป็นหมูย่างกับเนื้อย่างที่ตลาดจอร์จแฟร์แดนเนรมิตค่ะ
มันเป็นแบบโอเพนเหรอ
ใช่ค่ะมันก็จะเป็นบูธเป็นล็อกล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไปส่งเหมือนแบบส่งสมัครไปแล้วเขาก็เลือกหนูไปเปิดใช่
เลือกเธอให้มาแล้วต้องใช้แบรนด์เขาหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็คือเป็นแบรนด์หนูเลย
เราจะมีแบรนด์ตัว
ใช่ค่ะแต่ว่ามันหยุดไปช่วงโควิดแล้วก็กลับมาเคยขายแล้วค่ะ
เคยสตาร์ทไปทิ้งแล้วเหรอตอนนั้นยอดขายโอเคป่ะ
ก็ถือว่าผลตอบรับที่ดีมากค่ะเพราะว่า
เหรอลูกค้ายังตามเธออยู่ป่ะ
ลูกค้าก็มีตามบ้างค่ะ
เหรอ
ใช่จริงๆอ่ะพ่อกับแม่หนูอะค่ะก่อนที่จะไปต่างประเทศเปิดร้านอาหารค่ะ
เขาทำอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็หนูก็อยู่กับมันตั้งแต่เด็กก็เลยเอามาขายเป็นแบบแนวใหม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะพ่อเปิดร้านใหญ่แต่ว่าอันเนี้ยหนูก็คือออกตามอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหรอ เหรอ แนวไหนสไตล์อะไรของพ่อทำ
เป็นไทยพ่อทำอีสานค่ะแต่ว่าของหนูก็จะทำเป็นแบบ
พ่อเธออีสานเหรอ
ไม่พ่อหนูเป็นคนใต้พ่อกับแม่เป็นคนใต้ค่ะ
แต่ว่าทำอาหารอีสาน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว work ของเขา
work เขาทำเป็นเกือบ20 ปีนะคะแต่ว่า
อ๋อเหรอ
พอเหมือนแบบด้วยร้านมันเก่าหรือว่าด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเรื่องราวให้ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ
ไม่มีปัญหา
ใช่แล้วก็มีหนูอยู่กับพี่ชาย
แล้วเธอ เขาก็ทิ้งมรดกให้เธอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ ว่าอาชีพนี้ยังทำเงินได้อยู่
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้อยากให้หนูทำค่ะแต่ว่า
แต่เธอสู้ทำ
หนูอยากที่จะทำเองใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เงิน
แล้วก็ได้เงิน
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยังไงก็ไม่ตกต่ำถ้าคุณภาพรสชาติและก็ความมาตรฐานถึง
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการกินเนี่ยมนุษย์ มันดิ้นไม่หยุดแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เธอจะมาขอพรให้มันบูมหรือไง
ใช่ค่ะให้มันปังค่ะหลวงพ่อ
เธอขอแนะนำนะ เธอตั้งกล้องไว้เลยนะ ฟังให้ดี เข้าใจป่ะเธอจะไลฟ์สดตอนเวลาไหนจัด
ค่ะ
location ให้มันดูใสสะอาด
ค่ะ
ดูแบบเพศว่าอุปกรณ์ไม่ใช่กระทะดำนะไม่เอานะ
ค่ะ
ต้องดูแบบเอี่ยมแล้วก็ดูแบบมีแสงสีเสียง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขณะที่ผัดนี่นะเธอโชว์ไปเลยพูดไปเลยอันนี้นะเธอเข้าใจป่ะไอเดียนี่มันสุดยอดเลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้นั่นนะคะเราจะใส่ไปตอนที่อุณหภูมิขนาดนี้นะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
นึกภาพเปล่า
ได้ค่ะ
เขาจะบอกโอ้ยนี่เป็นอาจารย์เหรอใช่ป่ะมันจะกรอบอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปหวงวิชาหรอก
ค่ะ
แล้วคนมันจะรู้ว่าเรามาตรฐานแล้วเห็นแล้วมันสะอาด
ได้ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วมันแบบว่าคนมัน เนี่ยคนมันหิวแสงไง
อ๋อ
นึกภาพป่ะ นึกภาพป่ะ
นึกภาพออกค่ะ
ร้านนี้ต้องไปเว้ยแล้วเราก็แบบว่าไอ้ทีมงาน
ได้ค่ะ
เขาเรียกอะไร ไอ้ไปถ่ายเขาหน่อยกินแล้วเป็นไง ทำมันทุกวันเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้นี่มันแล้วจัดร้านให้มันดีนะ
ค่ะ
แล้ววันไหน ไปซื้อวัตถุดิบนะเข้าใจป่ะ ไปแหล่งที่มันคุณภาพเลยบอกว่าไอ้เนี่ยมันมีสารเคมีเปล่ามีไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
พอการันตีไม่มีสารเคมีมีสติ๊กเกอร์ติดแล้วก็บอกว่านี่นะคะวัตถุดิบเราไม่มีสารเคมีอันตรายคนกินเนี่ยเขามีความรู้ไง
ค่ะใช่
เขาต้องการ
เดี๋ยวนี้คนไม่ได้
เขาไม่โง่หรอก
ใช่ไม่ได้ชอบแค่มันอร่อยมันตกวัตถุดิบมันต้อง
ไม่ได้เราก็ต้อง safety ด้วยใช่ป่ะแล้วก็บอกว่า
ใช่ค่ะใช่
ไอ้แม่ค้าเนี่ยเอาผักมาขายเนี่ยไปรับมาจากใคร เข้าใจป่ะเช็คก่อน ใช่ป่ะบอกว่ามาแหล่งนี้แหล่งเนี้ยเขาใช้สารเคมีหรือเปล่าเขามีการันตีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ป่ะเราก็ต้องมีที่มาที่ไปในที่สุด เราก็เคลียร์ตั้งแต่ต้นทางแล้วใช่ไหม
ค่ะ
จนกระทั่งวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วการจับเก็บวัตถุดิบแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ค่ะ
มีวันที่ว่าเข้ามาจะต้องออกวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
มันมีระบบ ISO เว้ยเข้าใจป่ะวัตถุดิบเข้าวัตถุดิบออก
ได้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็แต่งตัวให้มันแบบดูแบบ
ได้เลยค่ะ
เข้าใจป่ะ แล้วเธอก็แบบว่าชั่วโมงไลฟ์สดขอเชิญชม นะ เธอมีเมนูเด็ดอะไรบ้างอ่ะ
ของหนูพอมันเป็นบูธอะค่ะมันก็จะมีไม่เยอะค่ะมี6เมนูเอง
ไม่รู้แหละเธอก็แบบว่าอาจจะวันละหนึ่งเมนูพิเศษ
ใช่ ได้ค่ะ
เธอก็ไปเรียนรู้ไง
เดี๋ยวไว้ ขยายกิจการนะคะ
ไม่เธอก็ทำให้มันติดไปก่อนเดี๋ยเข้าใจป่ะ
ได้ ได้
เธอก็แบบว่า
ไว้แบบเปลี่ยนสาขานะคะหลวงพ่อสาขานี้เป็นแบบนี้ไปอีกสาขาหนึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งคนก็จะได้เวียนกัน
ไม่รู้แต่ว่าให้เขาติดเธอก่อน
ได้ค่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโยค่ะ
นี่แหละไปหาโลโก้ของตัวเองโยอะไรวะเชฟมือเทวดา
ร้านหนูชื่อเสือยิ้มค่ะ
อะไรนะ
ร้านหนูชื่อเสือยิ้ม
ไม่รู้แหละอะไรยิ้มนะ
เสือยิ้ม
โยเสือยิ้ม เชฟมือหนึ่งแม่งมั่วไปก่อนช่างมัน
ได้ค่ะ <laughs>
มือหนึ่งที่บ้านไงเข้าใจป่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็พูดไปด้วยอธิบายไปด้วยเอาวันละหนึ่งเมนู
ได้ค่ะ
เขาอาจจะบอกอันนี้มันทำอะไรมัน เราก็ไปเอาความรู้มาจริงๆใช่ป่ะแล้วก็สอนเขาแล้วก็เห็นให้เขาเห็นเราทำ
ค่ะ
ต้องขายความแปลกอันที่หนึ่งอันที่สองต้องขายตัวเองให้ได้
ค่ะ
ทำธุรกิจไม่ขายตัวเองนะไม่รอดหรอก
ค่ะ
แค่นี้ยิ่งกว่าคาถาอีก
ได้ค่ะ
ใช่ป่ะตามความเป็นจริงอ่ะใช่ป่ะเดี๋ยวไปไหนโอ้ยเจโยนี่ว่าโคตรดังเลยทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่แนวนะก็เลยแนวโน้มปีดเลยนะเว้ย
ค่ะ
แล้วต่อไปก็ ใครจะซื้อแฟรนไชส์ก็มา จัดระบบให้ดีนี่เรียนอะไรมา
เรียนนิเทศค่ะ
โอ้ได้ ไม่มีปัญหา ช่างมันเรียนอะไรก็ช่างมันเราก็ระบบการศึกษาแล้วก็การตลาด
ค่ะ ค่ะ
เราจัดระบบโฆษณาให้เยอะหน่อยนิเทศมันต้องโฆษณาดิ
หนูเรียน digital marketing เลยค่ะ
โอ้โหนี่ตัวดีเลย
เรียนเรียนเป็น ใช่
แล้วก็ไป พูดง่ายไป ควบปิ้งปิ้งสักนิดหน่อยให้เขาเห็นโลโก้
ค่ะ
ต่อไปแล้วก็บอกว่าไปเชิญเชฟแบบว่าแบบพวกเด็กใหม่เงี้ยคืออย่าไปเอาคนเก่าๆแก่ๆมันดู
อืม
ไอ้พวกคนแก่ๆมันไม่ค่อยสดใส
<laughs> ได้ค่ะ
นึกภาพแบบว่านักศึกษาปี3เก่งเรื่องผัดก๋วยเตี๋ยว วันนี้ มันจะได้มีเขาเรียกอะไรวะ หรือมีคนแบบแปลกหน้าเข้ามาไง
ได้ค่ะ
แล้วคนจะดูยังไงยังไงยังไง
ค่ะ
เข้าใจป่ะนี่ยิ่งกว่าคาถาอีกนะเว้ย
ได้ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เธอก็บอกว่าแฟนคลับเธอมีเพื่อนกี่คนอ่ะ
อ๋อหนูก็มี TikTok มีอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ค่ะหนูก็แบบ
เธอก็บอกว่าน่ามาขอสมัครเลยใคร
ทำ
ขอเชิญมา
ไว้ ค่ะ
วันอาทิตย์วันไหนก็ได้มาทำรายการอาหารให้ดูหน่อยจะ
ค่ะ
ให้เขาเนี่ยไป นี่เลยไปผัด
ได้ค่ะ
แล้วเธอก็สัมภาษณ์ไปเลยเธอก็แบบว่าหรือเปล่าว่า
ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร ถึงต้องผัดแบบนี้อ๋อแม่สอนมารู้ได้ยังไงอย่างงี้
ค่ะ
ทำให้เด็กมันตื่นไงเขารู้สึกว่าเฮ้ย เราได้ออกรายการที่แบบว่าคนเขาสนใจแล้วเป็นประโยชน์ไง
ค่ะ
เมืองไทยนะอย่าไปหากินอย่างอื่นเลยไม่รอดหรอกอาหารอย่างเดียว นึกภาพว่าไปเย็บเสื้อผ้าแข่งกับเขาได้ไง
สาธุค่ะ
ทำอะไรก็ไม่รอดหรอก
ได้ค่ะ
ทำอาหารอย่างเดียวทำให้มันแบบว่า ฝรั่งกินแล้วติดใจ ออกแนวไทยไทย
ค่ะ
<laughs> นึกภาพเปล่าวะ
นึกออก
ต้องเป็นอาหารที่เราอาจจะต้องคิดขึ้นมาเอง ประเภทแบบว่าฝรั่งกินได้ ยังมีความเป็นไทย
ค่ะ
อร่อยอร่อย
ค่ะ
ขอค่าที่ปรึกษาหน่อยวะ
<laughs> เธอถามอะไรไหม
หลวงพ่อวันนี้ผมเป็นภูมิแพ้ครับ แล้วมีคนเคยบอกว่า
ภูมิแพ้มากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
และณเวลานี้เป็นหนักขึ้นหรือเป็นเบาลง
ก็ หนักบ้างเบาบ้างครับ มันแล้วแต่ครับ
ภูมิแพ้นี่นะเมืองไทยเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่จะหนักครับ
ภูมิเมืองไทยนี่นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีปัญหาขี้ฝุ่นที่นอน ซักเดือนละกี่ครั้ง หมอน
สองครั้งได้ครับ
<laughs> ไปถามตัวเองก่อนไอ้ผ้าห่มหมอนนี่แหละไอ้พวกนี่แหละไม่ต้องไปถามอะไรหรอก
ครับ
ไม่ไปเช็คเช็คอะไรกัน หมอนไม่เคยซักไม่ต้องคุยเลย มันปีหนึ่งก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ยิ่งเก่ายิ่งขังใช่ไหม ไม่ได้ ผ้าห่มด้วยเพราะว่ามีตัวลายอะไรไม่รู้เยอะแยะ เมื่อก่อนเราก็เป็น ตอนเราเป็นเด็กอะบ้านเราจนอะเอาไว้นอนเรียงกันแล้วก็หมอนก็เก่าเก่าก็ไม่มีใครซักหรอก เช้ามานี่ จะต้องสั่งน้ำมูกดีนะจนถึงเที่ยงผ้าเช็ดหน้าไปนี่นะเปียกฉ่ำบีบมันเป็นน้ำเลยทุกวันพอเที่ยงแล้วถึงหาย มาเช้าใหม่เป็นอีก เป็นตอนเช้าตอนเที่ยงจะหายเป็นงั้นวะ
ของผมเป็นถ้าเป็นทั้งวันครับ
เขาเป็นทั้งวันก็แสดงว่าภูมิแพ้มันเยอะมากแล้ว แล้วกลับไปก็ไปนอนในที่เดิมอีก มันก็สูบเข้าไปอีกมีไรมีฝุ่น